สวัสดีค่ะ แจงนะคะจากช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ วันนี้นะคะแจงก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะในการเดทนะคะ five tips for dating hack นะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะว่าเฮ้ยเวลาที่คุณไปออกเดทเนี่ยค่ะ คุณควรที่จะทำตัวอย่างไร วางตัวอย่างไร พูดคุยอย่างไร จะเป็นการที่ทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เป็นเคล็ดลับในการออกเดทให้คุณ ประสบความสำเร็จนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะต้อง slow down ค่ะ slow down ในที่นี้เนี่ย ก็ คือการที่คุณจะพูดจาหรือทำอะไรบางอย่างออกไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่คุณไปออกเดทหรือว่าทำอะไรบางอย่างเนี่ย หลายๆคนจะมีการตื่นเต้นประหม่านะคะ nervous นะคะ ตื่นเต้นนะคะ บางทีอารมณ์การประหม่าต่างๆเนี่ย มันก็เป็นพลังงานที่ดีนะ แต่บางทีเวลาที่คุณไปออกเดทแล้วคุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกประหม่ามากเกินไปเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยดูไม่มั่นใจไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแจงอยากจะฝากท่านผู้ฟังเอาไว้นะคะ ถ้าในกรณีที่ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะ จะไปออกเดท จะไปเจอผู้ จะไปเจอเอ่อฝอต่างๆนะคะ จะเป็น คนที่คุณต้องไปคุยด้วยนะ ไปเดทด้วยนะคะ ขั้นแรกเลยทำให้ทุกอย่างช้าๆนะคะ ช้าๆลงก่อนหนึ่งสเต็ปนะคะ เพราะณเวลานั้นน่ะคุณตื่นเต้นเนี่ยทุกอย่างสิ่งคุณจะลนลานไปหมดละ ขอให้คุณน่ะทำอะไรให้ช้าๆลง พูดให้ช้าๆลงนะคะ แล้วก็ ทำกิริยาอาการต่างๆให้ช้าลงหนึ่งสเต็ป แต่แจงเชื่อว่าถึงคุณจะมีสติ คุณจะทำให้ช้าลงแล้วเนี่ย มันก็ยัง ลุกลี้ลุกลนเนอะไหมพยายามต้องฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของการทำให้ช้าลงนะ มาต่อกันนะคะ ข้อที่สองนะคะ เวลาที่คุณไปออกเดทอะค่ะ เวลาที่มีบทสนทนานะคะ ขอให้คุณนะคะ รอให้เขาพูดให้จบประโยคก่อนนะคะ แจงเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยค่ะ คือเอ่อต้องบอกว่าเวลาที่เขาพูดพูดออกมาว่าโอเค เขาเป็นนักกีฬานะ เขาชอบวิ่งนะ เขาชอบทำโน่นทำนี่นะ อยากให้แบบเราก็อยากมีส่วนร่วมเนอะไหม เราก็อยากจะพูดอะไรออกไป แต่จริงๆแล้วเนี่ย ขอให้คุณอะรอให้เขาพูดจบประโยคก่อน ขอให้เขาอะพูดเรื่องของเราของเขาอะให้จบก่อน แล้วเราอะค่อยเสริม ค่อยหา touch point เนาะ เอ่อ ในเรื่องที่ อ๋อ โอเค เราก็ออกกำลังกายเหมือนกัน สมมุติเขาพูดพูดพูดไป จบไปแล้ว แล้วเราว่า เออ เนี่ย ใช่ เราก็ไปออกกำลังกายมาเหมือนกัน แล้วก็ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เขาว่า เอ้ย เนี่ย เราออกกำลังกาย เอ้ย เราก็ออกเหมือนกัน อย่างเงี้ย คือแบบพูดไม่ทันจะจบแล้วเราไปพูดสวนขึ้นเลยแบบนี้ค่ะ มันจะดูไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ รอให้เขาพูดจบประโยคก่อนเนาะ ข้อที่สามนะคะ ในการที่จะไปคุยอะค่ะ คืออย่าพยายามถามคำถามอย่างเดียวนะคะ จากที่เป็นเซลล์มานะคะ ทักษะการเป็นเซลล์หรือว่าที่เราเคยได้ยินได้ยินมานะว่าเวลาที่เราอยากให้เขาสนใจนะคะ เราจะต้องถามคำถามเขาเยอะๆใช่ไหม แต่ทีเนี้ยโอเค เวลาที่คุณถามคำถามเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณให้ความสนใจเขาเยอะมาก แต่ทีเนี้ยคุณห้ามถามคำถามฝ่ายเดียวเด็ดขาด คุณจะต้องเล่าเรื่องของคุณด้วยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้มี connection กันและกันนึกออกไหมไม่ใช่แบบคุณไปถามเขาคุณรู้ประวัติเรื่องของเขาทุกอย่างเลย แต่เขาเนี่ยค่ะไม่รู้เรื่องอะไรของคุณเลยนะคะ ไม่มี connection กับคุณเลย เขาจะรู้อย่างเดียวว่าคุณนะให้ความสนใจเขา สัมภาษณ์เขาเหมือนเขาเหมือนคุณเป็นนักข่าว เหมือนเขาเป็น วี ไอ พี person เป็นใครสักคนหนึ่งนะคะ วิธีการทำเนาะที่พูดไปก็คือโอเค คุณถามคำถามเขาแล้วคุณก็หา touch point หาจุดร่วมของกันและกัน สมมุติว่าอ่ะเขาบอกว่า เขาเป็นคนที่มาจากประเทศอเมริกาสมมุติอ่ะถ้าสมมติตอนนั้นแจงยังอยู่ไทยอยู่ไทยนะเราจะบอกว่าอ๋อโอเค เออเนี่ยเราก็เคยไปอยู่อเมริกามาเหมือนกันทำนองนี้นะคะ touch point คือการหาจุดร่วมนะคะเอ่อไม่ว่าคุณจะตีซี้กับใครอะค่ะถ้าคุณหาจุดร่วมที่ไปคุยกับเขาได้เนี่ยเขาจะชอบคุณคุณจะมี connection กับเขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะขีดเส้นใต้ไว้ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ไว้สามเส้นนะคะ Be present นะคะ Be present คืออะไร คือการที่คุณนะคะอยู่กับณเวลาปัจจุบัน ไปเดทกับเขามือถือเนี่ยค่ะปิดเสียงไปเลยไม่ต้องดูเลยไม่ต้องแชทไม่ต้องอะไรทั้งนั้นขอให้เวลานี้ค่ะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงตอนนี้เป็นเวลาที่คุณอยู่กับเขาจริงๆนะคะคือ เอ่อเท่าที่แจงเห็นนะคือถ้าเป็นต่างชาติอะค่ะโดยมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้มือถือมากขนาดนั้นเขาจะให้เกียรติเวลาของคนที่มาอยู่ตรงหน้าแบบนี้แต่เราพี่ไทยเนี่ยหลายๆครั้งด้วยกันนะต้องบอกว่าเออก็มีแบบใช้แชทดูมือถือค่อนข้างจะเยอะนะจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการเสียมารยาทเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ว่าจริงๆอันนี้ขอฝากเนาะไม่ว่ากับใครจะเป็น กับคนที่คุณไปออกเดทด้วยหรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเครือญาติเพื่อนของคุณถ้าคุณอยู่กับเขาอะค่ะจริงๆก็ขอให้เป็นเวลาคุณภาพที่ ปฏิสัมพันธ์อยู่ด้วยกันไม่ใช่แบบเอ้ยอยู่กับคนนี้แต่มือถือเนี่ยฉันแบบแชทแชทแชทไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้แบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่เนาะเหมือนกับไม่ให้เกียรติเวลาของเขานะคะ ถัดมานะคะข้อสุดท้ายข้อที่ห้าอันนี้ก็สำคัญนะคะ stop stop try to be perfect นะคะ All the time ก็คืออย่าได้ทำตัวให้ดู perfect all the time นะ จริงๆมันก็แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ก็ฉันชอบแบบนี้ ฉันก็ชอบให้ตัวฉันเนี่ยดูแบบทุกอย่างเป๊ะปังที่สุดนะคะ แต่แจงจะบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนคนที่เขาดู perfect ที่สุดเนี่ยค่ะ เวลาที่เขามีมุมตลก มุมแบบมุมฮาๆอย่างเงี้ย มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่า นึกออกไหมคะ คือโอเค คุณจะแต่งตัวเรียบหรู จะดูดีอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องแบบ เฮ้ย ฉันต้องงามระหงอยู่ตลอดเวลา ฉันต้องทำแบบนี้แบบนี้ตลอดเวลาแบบเนี้ย ไม่ใช่ คนมันจะเกรงนึกออกไหม เราเป็นเพื่อน เฮ้ย อีนี่เป็นอะไรนะ ทำไมต้องแบบมาเกรงขนาดนี้ ต้องทำตัวดูดีขนาดนี้ตลอดเวลานะคะ คือมันไม่จำเป็นเลยอะนะคะ คือต้องบอกว่ายิ่งคุณ คือถ้า คือคุณเป็นคน perfect อยู่แล้วดีนะ แต่ถ้ามันมีมุมโก๊ะโก๊ะมุมอะไรที่มันตลกตลกอะค่ะ อันนี้จะทำให้คุณอะดูเป็นธรรมชาติ แล้วเขาจะมองมาว่าเออผู้หญิงคนนี้นะ มีหลายมิติในตัวของเขาเองนะ ไม่ได้แบบว่าเออสูงสง่าดูระหงจนไม่กล้าที่จะเข้าหา หรือว่าดูไก่กาจนรู้สึกว่าเออมองข้ามไปนึกออกไหมเอออันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะกับ ห้า ข้อที่เล่าให้ฟังนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า หนึ่ง slow down ก็คือการทำอะไรให้ช้าช้าลง โดยเฉพาะการใช้คำพูดไม่ต้องประมาทนะคะ ข้อที่สองนะคะ รอให้เขาจบบทสนทนาของเขาให้หมดก่อนนะคะ ข้อที่สาม อย่าได้ถามคำถามมากจนเกินไปจนคุณไม่มีโอกาสได้เล่าเรื่องของคุณให้เขาฟัง เพราะมันจะไม่มี connection ซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่นะคะ be present นะคะ มือถืออะไรต่างๆเนี่ยเก็บไว้ก่อนในกระเป๋าตั้งสั่นไว้เลย ตอนนี้เป็นเวลาคุณภาพที่คุณจะใช้กับเขา และข้อที่ห้าไม่จำเป็นต้อง perfect ตลอดไป ยิ่งคุณมีหลายมิติหลายแบบหลายสิ่งหลายอย่างในตัวคุณนะคะ เขาจะอยากค้นหาคุณ เฮ้ย คนคนนี้เขาดูมีอะไรหลายอย่าง น่าสนใจดีนึกออกไหมคะ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่สหามาเนี่ยเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะ ก็ยังไงใครชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าติดตามได้นะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ